오늘 어디 가요?
식당이에요.
식당에 왜 가요?
그냥 직원 체크해봐야죠.
그리고 또 다른 데는?
갈비에 찐도 쓰는 거 메뉴 delivery 그거예요.
음,
Go ไปสยามกันนะคะ ขับรถโดยคนนี้ เย้ <laughs>
혼,
คนไม่มีเลย สยามคนน้อยมาก อ้าว แม่ว่าจะมาดูละหมวกร้านนี้อะ ปิดไปแล้ว ดูสิ พังไปแล้ว งั้นไม่มีอะไรทำแล้ว ไปร้านกัน ถึงแล้ว
เร็ว
ชั้น 7ไป หาที่จอดรถกันค่ะ เข้าข้างในกัน อุณหภูมิ ว่าใบมีคนมาอยู่นะ แต่มันเป็นท็อปไง
어,
ท็อปคนมันก็เยอะอะ ตัดภาพมาค่ะโซนร้านอาหารค่ะ เงียบเหงา ไปค่ะแลนเลยค่ะ ดูร้านอาหารของเรา แล้วก็นี่ค่ะ นี่ร้านเรา เป็นร้านที่แบบ
สวัสดีค่ะ
A few moments later.
ซื้อไหม
นี่อะไรครับ
หนังสือนิทานให้จีโอ มันลดอยู่ด้วยนะ กลับบ้านดีกว่าเราซื้อของมาเยอะแล้ว นี่ให้ดูจ้าดาของเล่นจีโอ มีของกินแม่แม่ ของกินแม่แม่
โอเค
ของกินอัปป้า กลับบ้านดีกว่า ออกมานานแล้ว เดี๋ยวจีโอคิดถึง โกโก้ใกล้ไปไหมเนี่ย <laughs> ไม่มีแล้วนะ
นี่อะไร
ไม่มีแล้วค่ะ เมื่อวานแม่แม่ซื้อไปหมดแล้ว